รอดแล้วล่ะครับนี่ได้หน่อใหม่ๆขึ้นมานี่แต่ยังไม่ค่อยเยอะครับนี่เราก็มาอัดที่ไก่ไว้นี่นี่นี่ดูหน่อใหม่นะครับนี่สภาพนี้คือเหมือนแม่เป๊ะนะครับแล้วดูนี่นี่ให้ดูรายละเอียดครับเผื่อท่านใดอ่าเป็นมืออาชีพก็จะดูครับนี่ดูใบเขาครับใบไม่มีขนที่ซอกใบนะครับนี่ก็คือเหมือนแม่มันนะครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงโนนห้อมครับ แปลงนี้ เป็นแปลงที่เราถมขึ้นมานะครับนี่สภาพพื้นที่เป็นทุ่งนาครับ ทั้งหมดนี้นะครับน้ำท่วมนะครับจังหวะท่วมท่วมสองเดือนเลยแต่ตอนนี้ตรงนี้ ประมาณ สี่ไร่กว่าๆไม่ท่วมครับเพราะว่าถมสูงมากสองเมตรครึ่ง นี่ดินเป็นดินถมนะครับซึ่งเราบอกว่าเวลานั้นขอเอาหน้าดินมาวางมาโปะหน่อยแต่มันก็มีบางส่วนซึ่งมันอาจจะมีอย่างอื่นปนมาบ้างก็ไม่ถึงขนาดดีทั้งหมดนี่เราก็มาลง อันนี้สาธยายไว้แล้วว่าพื้นที่มันเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ลงอะไรไว้มาดูครับนี่นี่นี่อันนี้เป็นตัวที่เราพึงย้ายมานะครับนี่ครับ นี่คือสังมนวังเหนือครับมาจากแม่เลยนะครับนี่ นะครับนี่ อ่าและนี่ก็ประมาณกี่กอสิบเอ็ดกอครับแล้วก็มาลงไว้อีกเรื่อยๆครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสิบเอ็ดกอนู่นด้วยสิบเอ็ดกอครับ นะครับนี่ก็โอ้โหนี่นี่พึ่งนี่มาดูอันนี้ครับนี่เริ่มมีหนอแล้วครับ นี่เราก็จะปล่อยโชว์ว่าจะปล่อยโชว์ตรงนี้สักกอหนึ่งนอกนั้นเราก็จะขยายครับ อ่าท่านท่านที่แต่ว่าเรามีภาพของที่เราไปลงไว้นะครับปีครึ่งเนี่ยได้สิบหกหน่อแล้วใหญ่ๆนั้นเลยที่นครนายกครับเรามีภาพอยู่ครับเดี๋ยวเราจะมาประกอบอันนี้คือย้ายมาพึ่งย้ายครับนี่แล้วก็ มันเป็นผ่านมาหนึ่งฝนแล้วนะครับนี่ดูไปดูมาก่อนนี้มีสามหน่อเลยมันจะฝ่อไหมนอนี่นี่พึ่งรดน้ำเข้าไปนี่หน่อจิ้มจิ้มนี่หนึ่งแล้วก็มุมโน้นอีกสองมาดูนี่หน่อจิ้มจิ้มเลยเนาะ นี่เอารดน้ำแบบโบราณเลยนี่ หิ้วมาเพราะว่าน้ำเราเราตัดท่อออกแล้วนี่นี่อยู่นี่อีกสอง นี่ไม่รู้มองเห็นไหมนี่เรามาดูลำใหญ่สุดของเรานะครับ ลำใหญ่ของเรานี่นะ อันนี้ลุงบอกได้เลยเนี่ยลำเนี้ยนะนี่ดูตรงเป๊ะไอ้อย่างนี้อย่าไปมองนะครับเนี่ยโลกๆเนี่ยคืออะไรเนี่ยดูดิมันด้วนตัดยอดมันด้วน นี่นี่ลำนี้ ใหม่ๆเราจะตอนนะพูดแล้วพูดอีกนะใหม่ๆเราจะตอนเลยแลลกหน่อยนี่ อันเนี้ยใกล้สามนิ้วแล้วเนี่ยนี่ลำนี้ดูดิ ปีกว่าๆเอง เดี๋ยวเราก็ต้องย้ายทั้งกอเหมือนกันแต่ว่าประวิงเวลาซะหน่อยหนึ่ง คืออยากจะให้ทึ่งอยากจะให้ตะลึงกันเพราะอะไรรู้ไหม ปีกับห้าเดือนครับนี่ได้หน่อใหม่ๆขึ้นมานี่แต่ยังไม่ค่อยเยอะครับนี่เราก็มาอัดที่ไก่ไว้นี่นี่นี่ดูหน่อใหม่นะครับนี่สภาพนี้คือเหมือนแม่เป๊ะนะครับแล้วดูนี่นี่ให้ดูรายละเอียดครับเผื่อท่านใดอ่าเป็นมืออาชีพก็จะดูครับนี่ดูใบเขาครับใบไม่มีขนที่ซอกใบนะครับนี่ก็คือเหมือนแม่มันนะครับนี่ใบใหม่ๆอ่อนๆมันก็จะใหญ่หน่อยนะครับ อ่านี่นะครับ บริเวณนี้ นะครับนี่ ความสูงก็ตอนนี้เราคาดว่าจะเอากอนี้คาดว่าก่อนนะนี่จะเป็นกอโช ไม่ไม่ทำอะไรน่าจะเป็นกอโชแล้วอันนี้ นะครับ อันนี้ลมแรงๆหน่อยวันนี้นะครับ อ่านี่คือซางหมุนเมล็ดครับวังเหนือนะครับอันนี้ได้มาจากกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนไผ่เวียงกาหลงนะครับซึ่งอ่าก็ต้องขอขอบคุณเขานี่ปีที่หก ปีที่หกนะครับเนี่ย ปีที่หก จากการที่เราได้พันธุ์นี้มานะครับ ก็มาขยายไว้เยอะเลยครับนี่ นะครับขยายไว้เยอะเลยเอาไปดูหน่อย มาดูหน่อยครับอยู่มุมนี้ มาเลยครับนี่ มีคนสนใจครับเราก็เลยจริงๆปลูกไปแล้วล่ะครับแต่ว่าเอ้า อ่า นี่ครับเราก็เป็นแปลงแปลงนี้ก็นี่นี่นี่อันนี้สร้างไผ่ซึ่งตัวเด่นอ่าเขาเรียกโฆษณาซะหน่อยนี่โดนแดดก็จะเริ่มดำๆแล้ว นี่สร้างไผ่พันคัดนะครับนี่ นี่นี่ครับนี่ผมไปแอบไว้นี่ลุงมาแอบไว้นี่ ปลูกไว้นี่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  ก็จะต้องมาขุดอ่าเอานี้ไหม แต่ว่าหนอของเขาจะเป็นยังไงหรอนี่มาดูครับมาดูมาดูมาดู คุณ เอ่อตอนนี้เรายังไม่ปล่อยครับแต่ว่าอันนี้พิเศษสำหรับสำหรับท่านนี้แล้วกัน อ่าส่วนใหญ่ก็เราจะปลูกเป็นแม่พันธุ์เอออันนี้ก็เอาเดี๋ยวเราขุดอันนี้ไปด้วยนี่มาดูครับที่เราจะขุดออกนะครับ จริงๆเราปลูกไว้เพื่อเป็นแม่ปรากฏว่ามีท่านสนใจนี่ได้หนอนะครับนี่อันนี้หนอเล็กหน่อยนี่นี่ดูมือนิ้วชี้ได้หนอนะเราก็จะขุด เอาขุดไปเลยก็ได้ครับ อ่าลองดูนะครับนี่คุณภาพของแม่พันธุ์เรานะครับดูดิ โอ้โห นี่ให้ดูครับ เดี๋ยวเราจะใส่ ใส่ถุงใส่อะไรที่เป็น นี่ ลากลากแน่นๆเลย อ่านะหนึ่งนะ หนึ่งนี่นอนแล้วนะ เห็นไหมล่ะ ไม่เอาก็ได้แต่ว่าเอาก็ดีข้างๆมันไม่เป็นไร นะครับ ลุงจะปลูกไว้ที่ริมๆเพราะว่าอยากจะให้มันได้ พูดง่ายได้รับความอุดมสมบูรณ์ไม่มีใครมา ไม่ใครมารบกวนมาเลย นี่นี่ นี่ นี่ ไม่ต้องห่วงเรื่องคุณภาพเลยครับเพราะว่าเราเลี้ยงมาประมาณเกินเจ็ดเดือนแล้วครับเราถึงเอามาลงอ้าวเอากลับไปอีกไม่เป็นไรไม่ใช่เอากลับไปเอาไปต่ออีกไม่ใช่เอากลับเอาไปต่อ อ่าโอเค เอามาดูจ้ะ อันนี้นะครับอันนี้ที่จะเตรียมส่งครับเตรียมส่งให้ท่านที่สนใจนะครับเอาแบบนี้นะครับรากแน่นๆสภาพนี้เดี๋ยวเราส่งไป อ้าวขอบคุณนะครับท่านที่สนใจนะครับเดี๋ยว ซางมนวังเหนือเป็นเมล็ดพันธุ์คัด นะครับ อันนี้ยังไม่ปล่อยเป็นทางการนะครับแต่ท่านนี้อ่ะเราถือว่าให้ ให้โอเคครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ